เมนูสร้างอาชีพ สูตรชาปักษ์ใต้ ชาตราจุนฮู ไปดูวิธีการทำกันเลย ใช้ผงชา สอง ช้อนโต๊ะ น้ำร้อนเดือดจัด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร เทสลับชาไปมา สี่ถึงห้า ครั้ง จากนั้นสกัดน้ำชาให้ได้ปริมาณน้ำชา หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สูตรนี้เติมครีมเทียม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ นมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร น้ำตาลทรายแดง หนึ่ง ช้อนชา เพื่อความหอมควรใช้น้ำตาลทรายแดง คนส่วนผสมให้เข้ากัน ปิดท้ายด้วยนมสด สามสิบ มิลลิลิตร ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ บันทึกไว้เพื่อเก็บไว้ดู และแชร์เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เพิ่มความละมุนโดยใช้เครื่องตีฟองนม เตรียมน้ำแข็ง เทชาใส่แก้วขนาด ยี่สิบ ออนซ์หรือ ยี่สิบสอง ออนซ์ ทุกคนเห็นไหมคะว่าการใช้เครื่องตีฟองนมจะทำให้ชาของเรามีความฟู นุ่มและละมุนมากยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วสำหรับชาเย็น ชาตราจุนหู หอมเข้มโดนใจ รสชาติชาใต้